สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนเพศวิถีศึกษากับสตาร์ดีและ Love Care Station ครับ
สวัสดีค่ะพี่เอมไม่ได้เจอกันนานหลายวันเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยเปิดเทอมน้องยาก็เลยยุ่งๆเลยล่ะค่ะ
สวัสดีจ้าน้องยา ช่วงนี้ยุ่งอะไรเหรอ
เออตอนนี้นะคะก็ยุ่งค่ะกับการติดตามข่าวประท้วงของทรงผมนักเรียนนะคะเปิดเทอมทีไรเนี่ยครูก็มาต้อนรับนักเรียนด้วยความคิดถึงตรวจทรงผมนักเรียนแบบอย่างเคร่งครัดเลยนะคะบางโรงเรียนเนี่ยครูก็ทำอะไรเกินเขตไปหน่อยนะคะพี่เอมอย่างเช่นแบบกล้อนผมแหว่งไปเลยจนไม่กล้ากลับบ้านยาก็งงว่าทำไมครูถึงไม่เข้าใจเรื่องสิทธิ์ในเนื้อตัวของพวกเราบ้างเลย
อืม พี่เจ้าของร้านตัดผมแห่งหนึ่งนะถึงกับต้องเขียนจดหมายถึงคุณครูเลยนะเมื่อเด็กๆเขามาให้แก้ทรงผมให้ที่ร้านอ่ะคนที่ถูกกล้อนผมว่าถ้าถูกกล้อนผมเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและถ้าละเมิดกฎกระทรวงด้วยเนี่ย
อืม หืม อ๋อ น้องยานับถือใจพี่เขาจริงๆเลยนะคะ ปีนี้เนี่ยการขึ้นเรื่องนี้ก็สามารถผลักดันค่ะ ให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยออกกฎที่สำคัญมาได้ถึง2เรื่องเลยนะคะพี่เอ็ม
อืม
อย่างแรกค่ะ ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการที่ว่าด้วยการลงโทษนักเรียนและนักศึกษาพศ 2548 ค่ะ มี4ข้อดังนี้ 1. ว่ากล่าวตักเตือน 2. ทำทันบน 3. ตัดคะแนนความประพฤติ 4. ทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียน โดยอนุญาตให้นักเรียนหญิงเนี่ยไว้ผมยาวได้ ส่วนนักเรียนชายเนี่ยให้ไว้ยาวได้ไม่เกินที่กำหนดนั่นเองค่ะ กฎ2เรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้การละเมิดสิทธิ์ในนักเรียนลดลงไปได้หน่อยนึงนะคะพี่เอ็ม
อืมครับผมก็คงใช่แหละแต่เรื่องสิทธิในเนื้อตัวร่างกายก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะน้องยา
อืม
คือที่เราจะต้องช่วยกันเนี่ยเพื่อจะสร้างความเข้าใจแล้วก็ต้องปรับแก้
อืมใช่เลยล่ะค่ะสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายของเรานะคะหมายถึงว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์เหนือร่างกายของเราเราสามารถที่จะเลือกทำอะไรต่อร่างกายของเราก็ได้แต่ผู้อื่นไม่สามารถกระทำความรุนแรงหรือแม้แต่จะมากระทำการใดที่เราไม่ยินยอมพร้อมใจต่อร่างกายของเราได้นะคะ
ด้วยความหมายนี้แหละก็เลยครอบคลุมเรื่องต่างๆหลายเรื่องและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งกับผู้คนรอบๆตัวเราได้นะครับน้องยา
อืมอย่างที่พี่เอ็มว่ามานะคะก็อย่างเช่นเรื่องเล็กๆค่ะในบางครอบครัวที่พ่อแม่มักจะบอกให้ลูกใส่เสื้อผ้าแบบไหนห้ามสักห้ามนู่นสร้างห้ามนั่นห้ามนี่อีกตั้งหลายอย่างนะคะกระทั่งเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนั่นเองค่ะ
หรือเรื่องเรากับแฟน
อ่า
เช่นจะจับมือกันเมื่อไหร่มีอะไรกันเมื่อไหร่ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องท้องหรือว่าเรื่องการทำแท้งเนี่ยผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเลือกที่จะจัดการร่างกายของตัวเองยังไง
อืม อืมพี่เอ็มคะพี่เอ็มว่าการไม่เคารพสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายของผู้อื่นเนี่ยจะส่งผลอะไรบ้างคะ
ครับ อืมพี่ว่า ถ้าเป็นในส่วนของครอบครัวโรงเรียนแล้วก็แฟนน่าจะส่งผลต่อความมั่นใจของตัวเราเองนะเรื่องสุขภาพจิตของเราด้วยเช่นถ้าถูกบังคับโน่นนี่นั่นมากๆก็อาจจะมีความกดดันมากๆการล้อเลียนการกลั่นแกล้งไปจนถึงการที่เราถูกกระทำความรุนแรงเช่นการกล้อนผมเนี่ยการลงโทษด้วยการตีหรือการข่มขืนจากคนใกล้ชิดหรือว่าแฟน
อืม ส่วนในสังคมที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยการไม่เคารพสิทธิในเนื้อตัวร่างกายเนี่ยนอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพทางเพศและอนามัยเจริญพันธุ์ของผู้หญิงแล้วเนี่ยพี่เอ็มลองนึกดูถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้สิคะ
ดูปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วพี่คิดว่าเราสามารถลดหรือแก้ไขปัญหาได้ด้วยการสื่อสารนะครับน้องยาแทนที่ความเชื่อใหม่ตลอดจนขับเคลื่อนกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิเหล่านี้
สิ่งที่ทำได้เลยนะคะน่าจะเป็นการทำความเข้าใจค่ะรวมถึงการสื่อสารเรื่องสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของเรานะคะ
พี่ว่าการสื่อสารก็สำคัญนะครับ เช่นเรื่องเรากับแฟนเนี่ยในเวลาที่เราไม่อยากให้แฟนแตะเนื้อต้องตัวเราหรือยังไม่พร้อมที่จะมีอะไรกันเนี่ยเราก็จำเป็นต้องบอกความต้องการของเราให้ชัดเจนว่ายังไม่พร้อมยังไม่มีความต้องการทำให้เขาเห็นว่าเราเองเนี่ยก็มีขอบเขตที่มีระยะห่างที่เรากำหนดไว้เขาควรเคารพ ขอบเขตที่เราตั้งไว้ยังไง
ในทางกลับกันนะคะเมื่อเราเข้าใจเรื่องสิทธิในเนื้อตัวร่างกายแล้วเนี่ยอย่าว่าเราเองก็ต้องเคารพสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของคนอื่นเช่นกันนะคะ
อืมใช่
ไม่ล้อเลียนไม่กลั่นแกล้งและหากว่าเขาบอกความต้องการของตัวเองค่ะเราก็ต้องไม่ละเมิดความต้องการนั้นนะคะ
ใช่แล้วครับ ท้ายที่สุดเลยนะครับพี่ว่าสิ่งที่จะช่วยให้เราทุกคนมีสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายของตัวเราเองได้อย่างสมบูรณ์นั่นก็คือการมีกฎหมายช่วยคุ้มครองเรื่องนี้ในประเทศไทย
อืม
กฎหมายที่สำคัญที่ยังไม่ช่วยรองรับเรื่องเหล่านี้เช่นกฎหมายทำแท้งที่จะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถยุติการตั้งครรภ์ได้อย่างปลอดภัย
อ่า ค่ะ
ขณะเดียวกันการเรียกร้องให้มีกฎหมายนี้เนี่ยเราก็ยังต้องช่วยการสื่อสารว่าการทำแท้งมันเป็นเรื่องสิทธิ์ในการจัดการชีวิตของเขาเอง
เรื่องนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะพี่เอ็มแต่ยานะคะก็เชื่อว่าคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเนี่ยกล้าที่จะยืนยันสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวเพื่อนแฟนคนรอบข้างในสังคมนะคะร่างกายของเราสิทธิของเราทางเลือกของเราค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยครับ พี่มั่นใจว่าคนรุ่นใหม่ ว่าเป็นความหวังในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมเราดีขึ้นครับน้องยา
อืม
เอาละครับวันนี้เราคุยกันเรื่องสิทธิของเรามากันเยอะแล้วเนาะ
ใช่ค่ะนอกจากเรื่องสิทธินะคะยาก็ต้องขอบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเริ่มต้นได้ที่เราค่ะเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปัญหาเรื่องความรัก เรารักเขา แต่เขาไม่รักเรา แล้วเขารักใคร
เพราะวิชานอกห้องเรียนก็สำคัญ โหลดเลย Study